ประมาณนี้นะครับใครอยากเห็นหรือว่าอยากรู้ราคานะครับว่าขายเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวพี่มาไล่ให้ดูดีกว่าครับอาจจะเป็นคลิปหน้าคลิปนี้อาจจะให้ดูแบบเกริ่นๆก่อนนะผมเพราะว่า เอาไว้เป็น2 EP แล้วกันครับใครอยากได้ทรงไหนก็ ลองทักมาถามแกดูได้นะผม คันนี้ก็สวยนะแท็กซี่นะ ประมาณนี้เดี๋ยวดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันครับผม ใครที่ถามหาดีมซูเปอร์ขับนะครับ มีหมดครับ แต่พี่ชอบคันนี้มากเลย สีสวยนะครับแท็กซี่นะแท็กซี่ บังซิบรอแซะรูนะผมวันนี้พี่จะเอารถไปส่งเขาที่อุดร3คันนี้นะผมประมาณนี้ เดี๋ยวพี่พามาดูพามารีวิวคร่าวๆก่อนนะครับว่าสภาพประมาณไหน แล้วสวยไหมนะครับผมก็จบกันไปแล้วเขาติดจองมาแล้วก็เดี๋ยวจะขนขึ้นกระบะไปส่งเขานะครับที่อุดรนะผมเดี๋ยวพี่พาไปรีวิวร้านรุ่นพี่พี่ด้วยนะผมว่ามีรถ ซิ่งมีรถทรงเชงกี่คันนะผมเดี๋ยวพาไปดูครับเดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อน มาสำหรับคันแรก คันนี้ก็อย่างที่พี่ลงคลิปไว้นะครับผมลูก56ชัก3นะผม เรือน CB นะครับทรงก็ประมาณนี้ น้องๆว่าทรงนี้โอเคไหมครับก็ถ้าใครสนใจอยากได้รถหรือว่าอยากให้พี่จัดสภาพให้ก็ลองทัก Facebook มาคุยกันได้ครับเดี๋ยวพี่ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ครับชุดสีก็เงาเงา ล้อก็ใหม่ๆข้างหน้าดุมเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นจานเจาะ เป็นล้อโยโกครับข้างหลังก็เป็นดุมย่อ นะครับแล้วก็เป็นโช้คพอสนะครับประมาณนี้ก็มาดูคันที่สอง คันนี้ก็ เป็นปี18ผมรถคันนี้ปีเดียวนะผมปี2ปีเองประมาณนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิรถ3ปี ชุดสีก็สวยๆครับเป็นล้อยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับก็เป็นจานเจาะเหมือนกันนะผมคันนี้ รถก็ไล่เบาไล่เตี้ยมาแล้วรถคันนี้เตี้ยนะ ตั้งขาคู่เอ้ยตั้งขาเดี่ยวไม่ได้เลยจะล้มคันนี้เป็นโช้ค YSS นะผม เป็น อาร์มย่นมาแล้วครับประมาณนี้แล้วก็ไล่มา เครื่องก็ดีนะเป็น53นะคันนี้ บิดยกนะคันนี้สับยกเลยคันนี้ ถือว่าสุดยอดครับคันนี้ก็เป็น เบาะปาดเหมือนกันนะครับคันนี้ก็จบไปแล้วครับ มาคันนี้ ก็ เหมือนกันครับปี14ครับท่อตรงเหมือนกันชุดสีก็ สวยครับแต่ว่ามีตำหนิตรงนี้ครับ นิดนึง แต่คุยกันแล้วลดกันลดอะไรให้แต่ก็เป็น stage 6นะครับเป็นล้อของบันไซนะครับประมาณนี้ เขาน่าจะเอาไปจัดสภาพเพิ่มนะผมใครสนใจเดี๋ยวก็รู้ว่าพี่ไปส่งใครนะครับเดี๋ยวค่อย ไปติดตามครับเดี๋ยวพี่พาไปเปิดวาร์ป ก็สำหรับนี้นะผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวพี่ไม่ค่อยดีเลยครับผมก็งั้นว่าเดี๋ยวพี่ยกรถขึ้นกระบะก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดวาร์ปไปเลย โอเคครับพี่ก็ได้ยกลงเสร็จยกขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วยกคนเดียวนะโคตรเมื่อยเลยดูเหงื่อดิ โคตรเมื่อยครับบอกผมก็ ประมาณนี้ครับ3คันตามที่พี่พูดไว้ครับผมคัน3คันนี้เขาจองแล้วก็มี PCX อีกคันหนึ่งนะผมกำลังใส่ขอบ17ให้เขาแล้วก็สกูปปี้ไออีกคันหนึ่งนะ ก็เลยว่ายก3คันนี้ไปก่อนเพราะว่ายกมันยกอีกไม่ได้แล้ว ขนาดนี้ยังเบียดกันเลยนะผมดูดิพี่ก็กลัวเป็นรอยนะเดี๋ยวเขาจะบ่นพี่นะครับหัวจ่ายอุดรนะ ร้านมีดีเจริญยนต์นะผมใครสนใจก็ เดี๋ยวพี่พาไปดูครับว่าจะมีรถสวยรถเชงรถเยอะไหมก็เดี๋ยวพาไปดูรถอยู่ร้านเขาก็ประมาณเป็นร้อยๆคันนะผมเขามีอยู่ประมาณ 4-5 สาขานะผมร้านนี้ครับมีดีเจริญยนต์นะผมอยู่อุดร อยู่สาขาขอนแก่นก็มีครับแต่ว่าเป็นร้านเป็นแบบ รถเดิมๆนะผมใครสนใจก็เดี๋ยวทักมาถามพี่ได้เดี๋ยวพี่พาไปดูครับผม มีแต่รถคันสวยๆนะผมเกรด A ครับเกรด AA เลยครับผมสุดยอด เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่จะถ่ายไปเรื่อยๆนะผมอาจจะเปิดว่าไปที่อุดรเลยหรือว่าอาจจะถ่ายไปตามทางไปเรื่อยๆนะผม กลัวน้องๆจะเบื่อนะผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว สำหรับนี่นะครับเดี๋ยวก็วาร์ปไปเลย
2,000 years later.
นี่ครับผมดูดิ แต่โคตรโหดเลยนะพี่ไม่ได้ขับเร็วเลยนะพี่ขับมาประมาณ80เองนะ เซ็งเลย น่าจะค่ำนะครับผมตอนนี้ถึงกุมภาวาแล้ว สภาพรถก็จะประมาณนี้ครับ3คัน ฝนก็ตกด้วยนะดีนะฝนไม่ตกแล้วถนนลื่นนะอันตรายมากเลย ตอนนี้ก็โทรหาเขาร้านยางเขามาเปลี่ยนแล้วนะครับประมาณจะชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่มาเลยครับโอ้โห ลำมากเลย คนก็ยิ่งรีบนะผมก็ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะตัดเป็นตอนๆให้ดูนะผมไม่รู้ว่าจะถึงร้านเมื่อไหร่นะผม เสียเงินอีกแล้ว ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่ รอเขามาเปลี่ยนยางดีกว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านให้ดูครับผม ตอนนี้พี่ก็ได้อยู่ร้านยางแล้วนะ โอ้ น่าจะเสียเงินน่าจะได้หาแบบ ยางเปอร์เซ็นต์ใส่นะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่าว่าพี่จะใช้ยางเบอร์ไหนนะครับผม นี่ครับผมเนี่ยดูสภาพยางนะ น้องๆว่าเย็นไหมพี่ไปเหยียบน่าจะเหยียบเหล็กข้างทางมาครับผมประมาณนี้นะ หาเรื่องเสียเงินดูเลย นี่ครับตัวเจ้าปัญหาเลยครับ ลึกอะ
ดูข้างในดูข้างใน
ดูข้างในนะ ดูดิมันเหล็กงัดยางเนี่ย
ไม่รู้เอาไปแค่ดูหลักฐานไม่รู้เหล็กอะไร เอาไปดูยางก่อน
ครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว หายางมาใส่ก่อนนะผม เหมือนน่าจะเหยียบเหล็กงัดยางเลยนะ อยู่ไหนล่ะ เอาหาย ถ้าเหยียบเหล็กงัดยางนะประมาณนั้นนะครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ดูใหม่นะผม โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้ พ่อเขากำลังใส่ยางให้พี่แล้วนะผมก็ประมาณนี้ ก็นี่แหละครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะ มาไปที่ร้าน ขายรถรุ่นพี่เลยแล้วกันนะครับผมร้านชื่ออะไรนะพ่อ
วาปีการยาง
วาปีกันยางนะผมใครที่อยู่แถววาปีก็ฝากไปอุดหนุนพ่อเขาหน่อยนะครับผม ก็ประมาณนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไป อุดรเลยดีกว่าครับผม โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะผม ดูครับรถเยอะไหมน้องๆว่า ประมาณนี้นะครับใครอยากเห็นหรือว่าอยากรู้ราคานะครับว่าขายเท่าไหร่ก็ เดี๋ยวพี่มาไล่ให้ดูดีกว่าครับอาจจะเป็นคลิปหน้าคลิปนี้อาจจะให้ดูแบบเกริ่นๆก่อนนะผมเพราะว่า เอาไว้เป็น2 EP แล้วกันครับผม มาดูพวกนี้ก็ตามคลิปที่พี่ลงไว้นะผมประมาณนี้ ดูมัดมาดิ3คันอะ เซ็งเลยยางแตกด้วยนะครับผม นะครับก็ประมาณนี้ใครสนใจนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับผม เดี๋ยวพามาดูมันมืดแล้วไงไม่รู้จะได้ถ่ายไหม แท็กซี่ก็มีแท็กซี่นี่ครับผม อันนี้เจ้าของร้านนะผม <laughs> ประมาณนี้ครับใครอยากได้ทรงไหนก็ ลองทักมาถามแกดูได้นะผม คันนี้ก็สวยนะแท็กซี่นะ ประมาณนี้เดี๋ยวดูคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม มีแต่คันสวยๆนะ LED ดง ED ก็มีหมดครับ125ก็มีนะ ประมาณนี้ ใครที่ถามหาดีมซูเปอร์ขับนะครับ มีหมดครับ แต่พี่ชอบคันนี้มากเลย สีสวยนะครับแท็กซี่นะแท็กซี่ เดี๋ยวพามาดูข้างในอีก ข้างในก็จะมีพวกรถดงรถเดิมนะครับผมตอนนี้ พีเซ็กก็มีนะครับ
ดีม2 คัน
พีเซ็กก็มี ล้อ17ล้อแม็กก็มีนะผม
คันนี้สวยกว่ารถบังซิดนะครับคันนี้ สวยกว่าเยอะแยะเลยนะครับผม
<laughs> ประมาณนี้ครับ125ปาวาน LED ก็มีนะผมประมาณนี้ ใครสนใจก็ลองติดต่อทางเพจมีดีเจริญยนต์นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามแสนกว่าแล้วครับผม เยอะๆครับ
ไม่ได้นอนเลยครับตอนคืนนี้ไม่ได้นอนเลย
เวป้าก็มีนะ
ลูกค้าเยอะตอนคืนไม่ได้นอนเลย
ลูกค้าหัวเกรียน
ใช่ครับผม
<laughs> เวป้าก็มีนะผม M slash R15 Ninja 400 ก็มีครับ อันนี้ก็ดีมนะครับ สวยนะ ทรงก็ได้เลยอะ แล้วก็ PCX ประมาณนี้แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับ แกมีอยู่2ห้องนะ แล้วอีกสาขานั้นก็อยู่อีกที่หนึ่งนะ มีทั้งหมดพี่มีกี่สาขานะพี่
มี9ครับ
9 สาขา
สาขาหนึ่งแล้วก็สาขา9
<laughs> เขามี9สาขานะผมมีสาขาที่1แล้วก็สาขาที่9เลยนะครับผม นะครับ
มาดูที่เหลือนะ
มีแต่คันสวยๆกันเลย
นี่ดูรถเจ้าของร้านนี่มาดูรถเจ้าของร้านเลยนะ
อันนี้รถเจ้าของร้านนะครับผม
นี่ผมจะนำเสนอ
อันนี้เขาเรียกทรงอะไรนะทรงลาบเอ้ยทรงอินโด
ลายไมรุ่นอินโด
อันนี้วัยรุ่นอินโดนะครับ
นี่ หล่อจัดเลย
ยังหล่อคันนี้ขายไหมพี่
อันนี้ขาย 39,900 สตาร์ทมือนะครับตัวนี้
อันนี้สตาร์ทมือครับผมไล่
มีสังลังก๊อต
หมดแล้วนะ
ร้านมือเห็นไหมเนี่ย
โชว์อีกโชว์
นี่
อันนี้น่าจะมีแคมนี่ลูกอะไรพี่
ลูกเหล็กนะครับผม
ลูกเหล็ก
ร้านผมลูกเหล็กแคมตัวเดียวครับถ้าแคม2ตัวนี่ตลกแล้ว
อันนี้ก็เวฟอีกนะ มีแต่ทรง เชงทั้งนั้นทรงลาบอย่างนี้ครับผม ก็เอาเป็นว่านะผมก็ใครอยากดูแบบคลิปเต็มๆนะผมเดี๋ยวเอาไว้เป็น EP หน้าครับ เดี๋ยวพี่จะไล่แบบราคาดาวเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเท่าไหร่นะผมเริ่มต้นเท่าไหร่ก็ รอติดตามชมนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะผมช่องบังซิบรอแซรูนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ